แจ้งเตือนด่วนนะครับ ตอนนี้เวลาตี 3 5 นาที ระดับน้ำตี้สะพาน 1 ได้ล้นแล้วนะครับ ล้นไปตังเกาะทรายแล้วนะครับ
ไม่มี โอ้ แม่ รถยนต์ ไม่มีคนขับด้วย
มันได้ น้ำมันมาแฮงกะ
ดูดิ ฮะ
กระจกมันจะปิดแล้วน่ะ
ฮะ
น่ะ กระจกฝั่งคนขับมันกระโดดออกนั่น กระจกฝั่งคนขับเปิดเหรอ
โอ้
ตอนนี้เวลาตี 3 59 ก็ตี 4 แล้วแหละเนาะ อาโหล น้ำมันจังขามาปีน น้ำก็เหม็นเหม็นเนี่ย น้ำก็เหม็นได้เหม็นวะ
โอเคครับผม คนเมืองกินเที่ยวเล่น สวัสดีครับ ก็หลังจากตี้บ่ได้ถ่ายคลิปมาเป๋นเวลาเมินนะครับ บ่ได้ออกไปแอ่ว บ่ได้ออกทริปอะหยังกำแล้วนะครับ เยียะก๋านอย่างเดียวนะฮะ แล้วพอดีว่าตะคืนนี้นะครับ วันตี้ 24 พฤษภา 68 เนาะ เวลาประมาณตี 1 ตี 2 นะครับ ฝนตกหนักบริเวณแม่สายต้าขี้เหล็กอีกอะ ทำหื้อระดับน้ำสายนะครับ เพิ่มขึ้นแล้วก็ทะลักเข้าท่วมชุมชนนะครับ และสำหรับภาพวิดีโอเหตุการณ์ต่างๆ นะครับ อันนี้ผมก็บ่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพจฮักแม่สายนะครับ แล้วก็กลุ่มชุมชนคนแม่สายเนาะ ตี้เปื้อนๆ ได้อัพลงกลุ่มลงเพจกั๋นนะครับ ทำหื้อเฮาได้ฮู้ว่าสถานการณ์น้ำล่าสุดเป๋นจาใดพ่องอี้แน่ แล้ววันนี้ผมจะปาเปื้อนๆ ไปแอ่วผ่อนะครับ ว่าสถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับ ต๋อนตี้มันลดระดับลงแล้วเนี่ย เป๋นจาใดพ่อง ท่วมตรงไหนพ่องอี้เนาะ เดี๋ยวจะปาไปแอ่วผ่อกั๋นนะครับ อันนี้ก็เป๋นบรรยากาศตี้หน้าพรมแดนอำเภอแม่สาย ด่านปิดนะครับ ไปบ่ได้ นักท่องเที่ยวตึงไทยตึงพม่าไปไหนบ่ได้สักตี้ เดี๋ยวเราเดินมาผ่อน้ำกั๋น แล้วนี่ก็จะเป๋นจุดเหนือสุด เหนือสุดแดนสยามนะครับผม ตี้นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกั๋นตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำกั๋น
ไปคุยกับผู้ใหญ่นะครับ คุยกับจ่า
นี่ก็เป็นตรงหน้าด่านพรมแดน ปิดนะครับ ไปบ่ได้ ขำอยู่กันนี่หมดครับ ไปบ่ได้สักคน <laughs> เดี๋ยวเรามาแอ่วผ่อฟังกัน มันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วครับ เจ้าน่าจะขึ้นมาบนนี่เลยนี่ นะฮะ ดูจากฮอยน่ะ น่าจะขึ้นมาบนเพี้ย นะฮะ เดี๋ยวนี้ ระดับน้ำก็ลดลงเรื่อยๆ นะครับผม ถ้าบ่มีฝนมาเพิ่มมาเติมเนาะ ก็น่าจะแห้งลงไปนะครับ นี่ก็จะเป็นสถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับผม ตี้หน้าด่านพรมแดนนะครับผม ตลาดสายลมจอยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปขับรถแอ่วผ่อบริเวณรอบๆ กันดีกว่า ครับผม ไป นักท่องเที่ยวไปไหนก็บ่ได้สักตี้นะครับ ขำ <laughs> ไปไหนก็บ่ได้นะ อยู่หน้าด่านพรมแดนอำเภอแม่สายนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปขับรถแอ่วผ่อบริเวณรอบๆ ตี้น้ำท่วมเนาะ ตี้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม แต่มันตกกำเดียวบ่ได้นะ ตกประมาณชั่วโมง ชั่วโมงเกิ่ง 2 ชั่วโมง ประมาณนี้นะ ขึ้นวืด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 แล้วนะฮะ ไป เดี๋ยวไปแอ่วผ่อบริเวณรอบๆ กันดีกว่า ครับผม แล้วตอนนี้ก็เดินมาแอ่วผ่อตี้ในซอยโรงแรมวังทองนะครับ โอ้โห บ่จะหื้อเข้าก่อนนะ <laughs> เตียวแอ่วเล่นผ่อนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับ น่าจะไปบ่ได้อะ เพราะตรงนี้เป็นน้ำหมดเลยนะครับ แล้วเราก็มาแบบนี้ <laughs> นะฮะ น้ำท่วม เดี๋ยวขับรถแอลพอดีกว่านะครับ ไปเต่าติดไปได้แล้วกันนะครับผม เขามาได้เตรียม ชุดเตรียมอุปกรณ์ลุยน้ำมาเนาะ ไปเดี๋ยวขับรถแอลดีกว่า ไป แอลพอดีกว่าครับ แอลเล่นแอลเล่น
คิดว่าไปไม่ได้นะ พอมันถอยมันก็แอ้ขี้เปื้ออ้วน
ฮะ
ขี้เปื้อ
ไม่กล้าคิด เราไปตะปูนพอกันเนาะ ไปได้เต่าติไปนะแล้วนี่ที่เขา เดินมาพอเลยเพีย ไปได้หรือเปล่า
โอ้
กลับดีกว่าเนาะ
เสี่ยงอันตราย
ไปทางนี้ได้ โอ้ต่อไม่มันไปอยู่ นี่เกาะซ้ายนะครับ หมู่บ้านเกาะซ้าย
อันนี้แค่ไม่กี่ชั่วโมง
โอ้โห
เปิดเข้ามา
โอ้ โห โอ้กระจกแตกเลย นี่หลังจากที่ระดับน้ำมันลดลงแล้วนะฮะโอ้มีการเยอะ เจ้ามันขึ้นมาพี่เลยเหรอ จากห้อยหน้า
เนี่ยสูงสูงเท่านักแข่ง โอ้วัดไปยาก เต็ม
โอ้ เยอะเต็มเลย
ต้นบน เปิดตรงนั้น
อันนี้กาดไม่ลงผลนะครับ ตลาดไม่ลงผล
อืม เปิดเขา ขนาดเข้าเมื่อตี 3ตี 4ได้มา นี่หอบ้านนน <coughs> บ้านแม่นน แม่เมียนน
ตรงนี้ยังมีน้ำทะลักมาเลย ออกขอตรงนี้
ฟังนี้ออกต่อมา อ๋ โอ้ ไปได้บ่นะอ้วน ขึ้นบน ข้างบน อันนี้สูง สูง อ้วนจะไปฝั่งนู้นเยอะ มันเป็นต่อ ดู เข้าขึ้นข้างบนเลย อันนี้ประมาณเอว ดูก่อน
เต็มเลยว่ะ
เอาตันสักอย่างเลย
เริ่มตกประมาณเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 กว่า ตี 3 น้ำมาแล้วอะ มันเอาบ่ตัน มันเก็บของบ่ตัน
นี่เสียหายเยอะมาก
เดี๋ยวพยายามไปเท่าที่ไปได้ โอ้ คือสะพาน เฮ้ย น้ำลดลงเยอะแล้ว เกือบเต็มตลิ่งเลยนะ น้ำลดลงจากนั้น
แจ้งเตือนด่วนนะครับ ตอนนี้เวลาตี 3 5 นาที ระดับน้ำตี้สะพาน 1 ได้ล้นแล้วนะครับ ล้นไปตังเกาะทรายแล้วนะครับ ดูครับ อันนี้คลิปสดๆ เลยครับ ตี 3 3 นาที พี่น้องตังเกาะทราย แม่ลุงขน เตรียมตั๋วนะครับ
ตาย รถอะไรอ่ะ ไม่มี โอ้ แม่ รถยนต์ ไม่มีคนขับด้วย
ได้ น้ำมันมาแฮงกะ
ดูดิ
เนาะ
จอดให้แต่กะ
ใช่ ใช่ มันกระโดดออกกันนั่น
ฮะ
กระจกมันจะปิดแล้วน่ะ
ฮะ
น่ะ กระจกฝั่งคนขับมันกระโดดออกนั่น กระจกฝั่งคนขับเปิดเหรอ
โอ้
โอ้ พี่ ใจแล้วก็
ขึ้นติ๊กๆ อ่ะ พอล้อขึ้นมาเพ่แล้วเนี่ย
รถเข็มฮู้เน่อ ไหลมาถึงเพ่แล้วเน่อ ถึงสามแยกผามควายแล้วเน่อ รถใผบ่ฮู้เจ้า สีขาวเจ้า ไหลลงมาสามแยกผามควายแล้วเจ้า
ครับ หื้อดูไปยาวๆ ครับ คลองชลประทาน ตรงในน้ำทะลักไปแล้วนะครับ น่าจะเป๋นนา เป๋นนาของจาวบ้านนะครับ น้ำล้นเข้าไปแล้ว